อืมอยากเจอรุ่นนี้เนาะ
<laughs> ลายๆแบบนี้
อันเดียวโอเค สับเล็บ บ่อยากให้ถึกหน่อบนไหมเนี่ย มันยังน้อย โอ้ สวย
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พาพี่น้องมาเบิ่งป่าหน่อไม้ไฟไหม้ ไม่นานแล้วแหละ จนมันออกใบหมดเลย
<laughs> บ่ได้มาใกล้จักเทื่อเลยแถวนี้ โอ้มาแล้วกะ เอาเลย อืม ทำไมไฟไหม้มันอ่อนเด้ มันอ่อนกว่าปกติหน่อไม้ปกติมันก็อ่อนอยู่ดอกแต่ไฟไหม้นะมันสิอ่อนกว่า
อ่อนเลย หน่อไม้ลายๆย้องเรียกอะไรไฟบง
ไผ่บงพี่น้องว่าค่ะไผ่บงป่า
พวกป่า
พี่ค่ะพี่ โอ้คนเผาไปเลยเนาะแถวนี้เนาะ
อืม
เด็กหน่อ มันบอกโอเค
กลางคอเลยครับหน่ออุ้ยหน่อสูงยังไงครับ
เด็ก หน่อบงบอก
เขียดเขียดนะ อืม เห็นเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืมกินไข่ทางนี้ก็ได้
ทางนี้ก็ได้จะเห็นอยู่ จะไผ่บงมาแถวนี้
อืม
มองคนหาก็ไปดิ
นี่เป็นหน่อลายๆ
เนาะ มาลุ้นกันมือเอาสองเสียมมาเลยจ้ะมาซอยกันมาช่วงเที่ยงพี่น้องจ้ะ
นักเป็นน้ำหนึ่งน้ำสติ๊กเนี่ย
ช่วง เอาน้ำมัน <laughs> นักแต่น้ำนี่แหละบอกเคนช่วงเช้าของมื้อนี่น้องอันดาเพิ่นเปิดเรียนแล้วไปส่งลูกแต่ว่าหางยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะเพิ่นว่าไปอย่างนั้นบอกเคน
ไปเรียนปรับพื้นฐาน
ไปเรียนปรับพื้นฐานเออ
โอ้ยหอยเพิ่นเอานี่
เนาะ ที่หนอบงแล้วแถวนี้เนาะ
อืมนี่เป็นหน่อคงนี่ หน่อนี่ใหญ่แล้วปะ
ไปเรียนปรับพื้นฐานจ้ะก็เลยต้องไปรับไปส่งเองก็เผื่อโน่นนี่นั่นก็สวยเติบก็เลยเอ็ดเวียกเฮือนก็เลยได้มาเที่ยง เป็นไงเอาได้เนี่ย
อืม น้อยอ่ะ
น้อยเอาไปเลาะหา
ให้เขา
เอาลงดิน ขาวๆอันนี้แห้งอ่อน แทบจะไม่ต้องออกแห้งเลย เท่าที่สังเกตมันอยากเป็นหน่อบงไปเลยแถวนี้พี่น้องจ้า
อืม ลายลายหมดเลย
อืม เสียงหมอลำทางไหนเนาะ โอ้
มีเสียงรับน้อย
ตะม่วนแท้ เห็นดินนูนๆ เขี่ยเบิ่งกับแม่นอีดีไปเดียว หน่อนางดิน เสียบไว้แหละ ย้ายทิศย้ายทาง อ่อนมาก ไว้ก่อนก็ได้ โอ้ โอ้ พี่น้องเห็นบอกหน่อยลายๆ สั่นจากยาวสมใด โอ้ยาวอยู่ได้นำบอกกินเนาะ ต้องไปเสียบทั้งคุณเนาะ
อืม เอาไปก่อน
สองหน่อซ้อน นี่แต่หน่อบงน้องจ๋าสองหน่อนะ หน่อลายๆ
คน
ได้ปะ
สายพันธุ์นี้เลยเนาะ
แม่นบัดป่าเลยเห็นบอกเขียนจังน้อยจังใหญ่เขียนเบิ่งดูนี่โผล่ตะปลาย ติดมือเดียวเขี่ยบ่ได้นี่เห็นบอก นั่นแหละ
ติดต่อ น้อยดิ
รัก โอ้กับบอลสิบอกเขียนดินนูนมาสิดิ
บ่มีใบให้เธอนะ
นี่นี่ อุ้ยนี่เด็กอีกหน่อนึง อันนี้ดินมันนูนๆนะ
อืม
แต่ติว่าต้องต้องแม่นแน่ๆเลย อีกหน่อนึงพี่น้องเห็นบอกเขียวๆ
นี่
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไหน
เออแม่นอีดี ทับเลย อืม มันขาดเลยเนาะมันถึงนี่
ถึงนี่
เอางัดออกมา
งัดออกมาก่อน
ยังอยู่กอเดิมด้วยจ้ะ อ้อมมาอีกครั้งนึง หน่อบง ที่นะซับอยู่ทางนี้ อยากเจอรุ่นนี้เนาะ
ลายลายแบบนี้
อันเดียวพอกินตาเต่าฮะ ซับเล็บ บ่อยากให้ถึกหน่อบนไหมเนี่ย มันยังน้อย โอ้ สวย ขึ้นนิดนึง มีไหม
มันก็มี
รอตาเพื่อนด้วยนี่เนาะ เพราะว่าหอยคนหาหลายอีหลี
ตัวได้น้อยเดี๋ยว
คนมาหาจุ้ยหัวซับ
มันมือเลยแหละ
สองโนโกนี่
ไม่ปักเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะว่ารอดตาหมูได้นี่
<laughs> มันก็กำลังเริ่มออกโอ้ยเต็มเลย
แบบนี้ค่ะหลายหลายเนาะ
หลาย
โอ้ยนอน ตั้งตะโกใช่เลย อืมบักไงน่าเป็นหนอนนางดินบ่บอกเพียงที่หมู
มีอย่างไร
นี่ สุดมองสุดเชื่อ
ฝั่งนี้
ลงให้ลึก
ตรงนี้
<laughs> พอมีเนาะ เฮ็ดนูนๆใส่กันคือขนาดที่เอาอยู่หนอหันโอ้กอนั่นจ้ะ มุดเข้ามามาเห็นหนอนี่แบบนี้บักใหญ่ เสียงคนห้องกันอยู่ข้างหน้าค่ะ
ไปฝาก
สักหนอ เฮาว่าเฮามาเที่ยงมาบ่ายแล้วหมู่กะยังบ่เมื่อ
โอ้โหแม่
แน่นอน
โอ้ไป
ใช่ไหมให้พี่น้องเบิ่งดู
ไอ้ชุบ นี่ดิ
โอเค
คุ้มอยู่
ย่างมุดเข้ามาช่องนี้ กอนี่ดิ
โอ้โหกอพุ่นสติ๊ก
ฮะ
หน่อบ่ไงกอพุ่น
บอกไปซะเลย กำลังสิเบิ่งกอข้างหลังนี่ไหมนี่ กอนี่ นี่บอก เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ กอนี่ ยังบ่เห็น ยังไม่เห็นโผล่ให้เห็น เดี๋ยวค่อยมาเขี่ยเบิ่ง เอาหน่อที่บอกเคนเห็นก่อน
นี่ดิ อ๋อใช่ มีคนเข้ามันก็เล่นไม่หมดแล้วหน่อไม้นี่
หามุมนี่ค่ะบบงเนาะ
อืม
เจอแต่ละหน่อ
เล่นนี่แหละ
อุ้ย
มีคนเข้ากัน
สูงก็มีพอดี
ใช่
ติดติดกันเลย สองหน่อแรกนี่กอนี่ แล้วก็ย่างอ้อมไปนั่นไปเจอกอนั่นเข้ากอนั่นมากอนี้
สามสี่กอนี่ สามสี่กอนี่เขาเจ้าไม่ได้เข้า
เนาะ ไอ้เถาะบุงดูสเลยมุมนี่ เพื่อหมูบ่เข้าตั้งตะกูตะเกเห็นแบบนี้แล้วโอ้ยเป็นตะปวดอยู่เด้ อ่อนโพด ขาจวดโหลด อีกหน่อนึง นี่แหละก็อยู่ในกอ มาบอกเคนซับไปจ้ะหน่อนี่ จะถ่ายยาก เบิ่งยังบอกเคน
หอยเจ้าซับหน่อไม้
หอยคนเขี่ยคนคุดผู้
เอ๊ะเนี่ย
ไปทางใดกับคนจะตึงว่ามามา ย่างงานพระธาตุพนม คนหลายเปรียบเทียบกับพี่น้อง
มาไปตัดทางมิ่มนั่น
อืม
นี่มีบันได
มาทางนี้กับคนหาหังมิมน้ำเด้อนี่ดิตัดไม้ไผ่ปีน
อืม
เห็นหลายที่เลยเนาะ
เห็นหลายจุดเลย
เออเพิ่นตัดไม้ไผ่เป็น
แล้วก็ พาไปแบบนี้
บันไดขึ้น บอกเขตเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเด้มือนี่
เพราะว่ามันอยู่ริมคลองเนาะ หาว่ามันต้องมีแหละมันก็มีแหละแต่เพื่อนเอามาละ
หลังมิมฮะเนาะ
บ่เห็น เมน
เจอจากหลังมามาเบิ่งผลงานเขา
ได้หลายอยู่นะสติ
หน่อไม้ไผ่ใหม่ทั้งนั้นเลยแถวนี้
ข้าว
ไปเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลย
เออมาจุดทางนี้
<laughs> ดิ
เอ๊ะ ได้อยู่เรามาได้
ครึ่งเป๊ะ
หน่อสูงๆแบบนี้ก็หลายอยู่
มาได้ท้ายๆนี่แหละ
เห็น คนบ่เข้า
ไอ้ มีอยู่สี่ห้ากอเพิ่นบอกเข้ามาเป็นกอน้อย
ทางไหน ดิดุน
แรกๆได้แต่หน่อบงเนาะ
แรกๆน่าจะบ่บงหลายๆแบบนี้
อันนะเอาหน่อใหญ่ๆนะหน่อบงอ่างพี่น้อง
นี่ดิ หน่อบงมันเป็นลายๆแบบนี้
ไผ่ป่านี่แหละแต่เพื่อนว่าไผ่ป่าบง
ทางแรกๆอาจจะเป็นแบบนี้หมดเลย
ทางที่เขาเข้ามาเล็กๆเลยฮะเนาะ
ใช่เดี๋ยวเดินเข้ามาข้างในข้างในก็จะเป็นไผ่ป่าปกติ
ลายๆ อ่ะได้พออยากพอกินอยู่นะ
โอ้ได้ละครึ่งเป้อีกคือเก่า
ครึ่งเป้นี่หันอยู่ประมาณสองโลนี่แหละ
<laughs> เพื่อแต่งเพื่อตัด
แมนเอาไปสะสมไว้จากสติ๊กเนื้อสติ๊กกันหนึ่งแพ็คไว้
ไม่ได้
เมื่ออื่นพอแล้วหาเพิ่ม
ได้ตามกำหนดเราค่อยส่งเนาะ
แมน ออเดอร์หันเน่นเลยตอนนี้พี่น้องทักเข้ามาหลายหลาย
โอนฮะ
ถ้าถึงคิวสติ๊กทักหาเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อแบบนี้แหละมือหมานมือบ่หมานเด้
แมน เพราะมันยังออกไปเต็มที่นะ
หาหน่อไม้กะ แมน
เดี๋ยวถ้าได้ผลอีกชุดหนึ่งมันออกเต็มที่นี่ก็
กะสิรับ
หลายแหละหลายเลยแหละ
แมนสติ๊กก็อยากส่งให้พี่น้องใจอยากได้มือละสิบโลสาวโลผมน่ะบอกเคนเนาะ
มันบ่ได้ดะ <laughs> มันบ่ได้
ไปสิบ่อยากได้เงินเนาะ คนทัก สั่งซื้อหลายหลายปานนี่แต่เฮาหาบ่ได้จ้ะ
หาไม่ได้
ถามว่าอยากได้บ่มันอยากได้ละคนค่ะ
หาบ่ยากดอกบ่ติดอกมันบ่มีให้หาตอนนี้
แมนย่างเหาะหอบ
เพราะว่า มันออกชุดแรกๆเนาะแล้วก็คนก็หาหลายเดี๋ยวถ้ามันออกเรื่อยๆนี่ออกพร้อมเฮ็ดนี่ โอ้ยคนเข้าป่าเฮ็ดเหมือนขนมไม่บ่มีคนเอาถ้าเบิ่งมันสูงเด้อ
แมน
แป๊บเดียว ไปแบบนี้ก็จะพากันเมื่อบ่อยแล้วฮ้อนขนาดเลย
แต่ แมนจ้ะ
อากาศอบอ้าวเหมือนฝนสิตก เอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า